โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง The เอ้ย The Tricky Channel ค่ะ วันนี้เรามารีวิวโหมดมีดบินก็คือโหมดที่เปิดมานานแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นโหมดที่กลับมาอีกรอบนึงเนาะ ถ้าใครไม่รู้ มันเป็นโหมดรูป เหมือนเป็นรูปหน้าคนผู้ชายสีม่วงสีชมพูประมาณเนี้ย อันนี้พี่โหลดมาเล่นแล้ว ก็คือพี่โหลดเข้าเกมอยู่เนี่ย ตอนนี้พี่โหลดเข้าเกมอยู่ โหลดมาเล่นเนาะ ตอนถ้าเป็นอมตะอยู่เราวิ่งนอกวงก็ได้นะทุกคน เราวิ่งออกนอกวงก็ได้นะ แต่พอเราเวลามันใกล้หมดใช่ไหม นั่นแหละเราก็จะวิ่งชน แล้วก็จะวิ่งชนกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ มันเป็นกำแพงบาเรียที่เป็นแบบเงาขาวๆเนี่ย ถ้าเป็นหลอดอมตะหมดอย่างนี้เลย แล้วพออย่างนี้ปั๊บ เราก็จะได้ถือมีดบิน แล้วตัวเราก็จะลอยอย่างเงี้ยเลย พี่ก็ฟันอย่างเงี้ย อ่ะ โอ้ เริ่มเกมเกมแรก ของการทำคลิปของพี่ไม่ผ่าน เกมแรกของการทำคลิปของพี่ไม่ผ่านเนาะ ไม่รู้จะอัดได้ไหมเนี่ย ถ้าอัดได้ที่โหลก็ลบคลิปนะเนี่ย อืม ตอนนี้มานั่งพูดอยู่ เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นี้เองนะเนี่ย เพิ่งเล่นอัดไปเมื่อกี้นี้เองไม่เชื่อลองดูตอนท้ายเกมนี่ <coughs> ไป พี่ปิดโปรแกรมอัดด้วย เฮ้ยเดี๋ยวถังแดง เดี๋ยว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  โอ้ย โอ้โห เสื้อขาว ตอนแรกพี่ เขาเล่นแม็กซิมนี่ อืม ทำไมมีแต่คนใช้กล่องศพสีฟ้านะ โบซีรีส์ จำได้เลยพี่ก็มี เอ้ย เอ้ย จะวิ่งไปเก็บมีดเหรอ damage มีดบินของโหมดนี้มันค่อนข้างเยอะเนาะ บางทีก็เข้าเจ็ดเก้าเก้าเก้า เอ้ย เจ็ดเก้าเก้า บางทีก็เข้า ถ้าหัวก็จะต้องดูว่าน่าจะเป็นห้าเก้าเก้ากับห้าเก้าเก้า damage ทำคลิปอยู่ โอเคทุกคน โอเค โอ้ย อยู่บนนั้นเลยเหรอ โหดเกินปุยมุ้ย เนี่ย damage ที่เข้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ พี่ยังไม่ได้เสื้อแรมเพจเลย ถ้าพี่ได้เสื้อแรมเพจแล้วเดี๋ยวพี่ใส่ลงโหมดอะไรให้ดู เดี๋ยวพี่ใส่ลงโหมดนี้ให้ดูก็แล้วกันถ้าพี่ได้เสื้อแรมเพจ ไม่รู้ว่าโหมดปิดไปยัง ถ้าเกิดมีโหมดออกอาวุธหรือโหมดอะไรมาอย่างนี้เนาะ พี่ก็จะลง แต่โหมดออกอาวุธพี่เออไม่ได้รีวิวเนาะ พี่ลืม พี่แบบมันเล่นมันจนพี่ลืมรีวิวเลย ก็มารีวิวโหมดมีดบินแทน ถ้าเกิดตอนไหนที่โหมดเอ่อ ออกอาวุธกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือโหมด อะไรอะโหมดเงินอะนั่นแหละโหมดที่มันเป็นเงินอะมันมันชื่อโหมดอะไรอะ โหมดมันนี่ไฮ โหมดของทรชนคนปล้นโลก มันนี่ไฮ โหมดมันนี่ไฮของทรชนคนปล้นโลก แล้วใครพี่มาเกิดตรงนี้เนี่ย โหมดนั้นพี่ก็ยังไม่ได้รีวิวแต่ถ้ามีโอกาสที่โหมดมันจะกลับมาได้เนาะพี่ก็จะ กลับอุ๊ยตอนนี้พี่อยู่ในอันดับเหลืองพอดีเลยหลอดสีเหลืองพี่เนี่ย คิวสิบคิวบอกเลยโอ้โห โหดเกินอะ สงสัยดวงมันรู้ไงว่าพี่มาทำคลิปเนี่ย อืม โอ้ยทำไมตัวนี้มันวิ่งไม่รอเลยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เห็นไหม damage กับ ของการ มีดบินอย่างนี้ โอเคทุกคนโดดลงมาแล้วปุ้มเหลือเหลือสิบไม่ย้ายด้วยต้องเอา skill พวกอโลกหรืออะไรมา พี่ว่าพี่โดนมีดบินทีเดียวพี่ตายแล้วนะเนี่ย โดนทีเดียวตาย คนอื่นรอดแทน อืม บึ้ม โอ้โห อะไรของพี่เนี่ยไฮไลท์จัดจัด อ่ะตาย อืม เราห้ามเป็นเป้านิ่งเกินไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนมีดบิน นี่ไงพี่ว่าโดนตัวนี้ตายอ้าวไม่ตาย รอด ตัวเนี้ยโห ตายจริงด้วยตัวนี้ เป็นเป้านิ่งเกิน เดี๋ยวพี่อ่ะตาถัดมาพี่จะสอนเก็บแต้ม Rampage เพราะว่าตอนนี้พี่ได้ครบของวันแล้วครบ limit ของวันแต้ม Rampage หรือว่าจะให้พี่สอนพรุ่งนี้ดีแต้ม Rampage เลยพรุ่งนี้พี่ไม่ว่างลืมไปพี่ไม่ว่าง พี่ไม่ว่างพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พี่ไม่ว่างพี่ต้องไปทำธุระพี่ไม่ว่าง ตอนพี่กลับมาจากธุระเดี๋ยวพี่รีวิวให้เอาไหม โอเคไหมทุกคนพี่กลับมาผมก็เล่นหลังแดงถ้าเกิดพี่กลับมาจากธุระพี่อาจจะมีโอกาสรีวิว หรือว่าจะให้พี่รีวิวต่อเป็นอีกคลิปถัดมาเลย รีวิวเป็นคลิปถัดมาใช่ไหม ถ้าเกิดจะรีวิวเป็นคลิปถัดมาให้กดไลค์สองคน ให้กดไลค์ประมาณสองคนนั่นแหละถึงจะ ทำ เอ้าโอ้โห โดนโดดเดียวบุย่าเฉย รู้ไหมพี่ที่เท่าไหร่อันดับ ใช่ไหม มาดูกันพี่ที่หนึ่งโอ้โหเกินปุยมุยที่หนึ่ง ยิงสิบเก้าคิวที่หนึ่งแบบเกินปุยมุยอ่ะ โอเคทุกคนก็มีเพียงแค่นี้เนาะคลิปนี้สวัสดีทุกคนแล้วก็ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ bye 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 bye